สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน random ของคนที่ มีปัญหากัน คุยกันน้อยหรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เรามาเริ่มกันเลย เอาก่อนนี้ดีกว่า ขอดู พลังงานตัวคุณแล้วก็พลังงานตัวเขานะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆแล้วอะตัวคุณค่อนข้างแบ่งรับแบ่งสู้มา สักพักหนึ่งหรือสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงเนี้ยตัวคุณเองเหมือนกับคนที่แบบ กำลังคิดทบทวนนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหม ส่วนในตัวของเขาเนี่ยมีความคิดถึงในเรื่องของการแบบว่า ตัวเขาก็ยังจริงจังหรือยังแบบว่า นึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณทำให้กับเขาอยู่นะคะ คือโอเคการทะเลาะกันเนี่ยอาจจะมีน้อยหรือว่าแบบแต่ ไม่ว่าจะยังไงอะค่ะ คนเราเคยรักกันเคยชอบกันน่ะก็จะมีช่วงวันเวลาดีๆใช่ไหม ตัวเขาอะจะนึกถึงในช่วงวันเวลาดีๆ ส่วนตัวคุณก็จะมีนึกถึงทั้งในช่วงวันเวลาดีๆ แล้วก็ช่วงวันเวลาที่มีปัญหาด้วย ซึ่งตรงเนี้ยที่ พลังงานหลายคนนะคะ เหมือนกำลังแบบชั่งใจว่าถ้าจะไปต่อกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคุณเองก็เหมือนกับคนที่แบบ พยายามประคับประคองสถานการณ์ให้มัน ยังไปรอดอยู่แบบนี้ด้วยก็ได้ แล้วก็ บางคนพยายาม balance ความรู้สึกกับความคิดของตัวเอง พยายามที่แบบว่าไม่เศร้าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ 5 เหรียญ The Wheel of Fortune เอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณเองอะถามว่า คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆ อย่างที่บอกอะค่ะว่าคุณเป็นฝ่ายที่เหมือนกับ พยายามประคับประคองในความสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนมันไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่ จนบางที คุณเสียความมั่นใจในตัวเองไปด้วยนะ เพราะว่า มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณรู้สึกแบบแย่ คุณรู้สึกดาว คุณรู้สึกดิ่ง แต่เขาอะเพิกเฉยหรือว่าเมินเฉยไม่เคลียร์ไม่คุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น คือแบบไม่ปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ตัวคุณช่วงก่อนหน้าหรือช่วงนี้เลยก็ได้พยายามปรับความเข้าใจกับเขาอะนะคะ เคยวาดฝันเนาะ เคยวาดฝันอนาคต ที่มีเขาอยู่ตัวคุณนะคะแล้วก็ เหมือนกับ สิ่งต่างๆมันพังทลายลงอะ เขาเองอะรับรู้นะ รับรู้จดจำได้ในสิ่งที่ คุณพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่น ส่วนตัวคุณจะมี นึกถึงในเรื่องของแบบ คำพูดหรือการกระทำอะไรที่ทำให้คุณช็อกอะ คือจะเป็นความรู้สึก The Tower เป็นความรู้สึกช็อกเลยนะ เป็นความรู้สึกที่แบบมันเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว บางทีทะเลาะกันเรื่องเล็กๆกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือบางทีความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ เหมือนกับความสัมพันธ์อะ5เหรียญ มันไม่ได้ก่อ มันไม่ได้สร้างจากความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอะ มันไม่ได้แบบ เหมือนตึกอะค่ะ ฐานมันไม่ได้แข็งแรง ฐานมันเกิดจากหลากหลายอารมณ์มากๆเลยในความสัมพันธ์นี้อะนะ ตัวคุณเองอะก็เหมือนกับคนที่พยายามหันเหจุดสนใจอยู่เหมือนกันนะ ก็คือพยายามแบบ อยู่กับเพื่อน อยู่กับงาน อยู่กับสิ่งที่คุณชื่นชอบอะนะคะ 3ถ้วย หรืออยู่กับสัตว์เลี้ยง หรืออยู่กับอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อีกในหนึ่งอะ ถ้าเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยโฟกัสที่เขาตลอดใช่ไหม ในตอนนี้คุณเหมือนแบบว่าประสบการณ์ในอดีตอะ มันสอนเราเองอะค่ะ ทีนี้ในตัวของเขาอะ 9ดาบ จากไพ่นะ เขามีอาการเครียดหรือว่า นอนไม่หลับ ช่วงที่คุณทุกข์ที่สุดอะ เขาจะพยายามออกไปอยู่กับสังคม ไปอยู่กับเพื่อน แต่ในตอนนี้จะเป็นช่วงที่หลายคนอะ บางคนคือ จิตใจดีขึ้นแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเขาอะเหมือนกับ คนที่ อยากแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ 6ไม้เท้า The Death เนี่ยจะมีช่วงที่ชีวิตคุณน่ะก้าวไปข้างหน้า 6ไม้เท้าเหมือนเคยขึ้นคลิปไหนในอันนึงคือแบบถึงมันจะเจ็บถึงมันจะสะบักสะบอมหลังคือเวอะหวะไปหมดแต่คุณคือพยายามก้าวไปข้างหน้าพยายามโฟกัสอนาคตเป้าหมายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีช่วงหนึ่งคุณอาจจะ ถ้าคุณมาดูในตอนนี้แล้วเฮ้ยคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ success ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเดี๋ยวชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะเหมือนจักรวาลน่ะถีบให้คุณน่ะได้ทำเพื่อตัวเองอ่ะได้แล้ว แล้วทีเนี้ยพอคุณทำเพื่อตัวเองคุณมีการประสบความสำเร็จบางอย่างในสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มทำถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยถึงแม้ว่า จะมีผิดพลาดจะมีล้มเหลวนะคะ เพราะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยไม่ได้ทำแล้วแบบว่าดังชั่วข้ามคืนเลย แต่เหมือนแบบค่อนข้างสะบักสะบอมหกล้มคุกคานนะคะ ส่วนเนี่ยจะเป็นช่วงเนี้ยที่คุณ ประสบความสำเร็จใช่ไหม ในตัวของเขา The Death มีการสูญเสีย มีการ The Death มันคือการอดทนอดกลั้น ภาวะจาก คนที่ไร้แรงหรือว่าไร้พลังอะค่ะ ถ้าคำศัพท์แบบสมัยใหม่ก็ออกแนวหมดไฟ เบิร์นเอาท์ อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เหมือนชีวิตเขาอะคือจะค่อยๆแบบ พลังงานจะค่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆ The Death เนี่ยจะไม่ได้แบบกระทันหัน แต่จะค่อนข้างช้า 9ไม้เท้า ทำไมคุณถึงเป็น9ไม้เท้าฝั่งเขา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดู2ดาบ 2ดาบเขาหน่อย อ๋อ หลังจากที่เขานิ่ง เขาเงียบไปนานอะ เขาอะจะทักมาในเรื่องที่คุณชอบ ในเรื่องที่เขารู้ว่าถ้าเกิดคุยกับคุณเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่คุณแบบสนอกสนใจ เป็นเรื่องที่ คุณอาจจะทำอยู่ในตอนนั้นด้วยก็ได้ เพราะเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าอะค่ะ ไม่ว่าตอนนั้นคุณทำอะไรอยู่ เขาจะหยิบยกในเรื่องนั้นมา หรือเขาจะหยิบยกในเรื่องที่แบบว่า อย่างเช่นคุณชอบดูซีรีส์อะ ก็อย่างเงี้ย คุณชอบกินอะไร เขาก็จะแบบว่า อะไรที่เขารู้ว่าคุณชอบอะ อีกอย่างหนึ่งอะ จะบอกว่าคุณชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร หรือแบบว่าชอบทำอะไร เขายังจดจำมันได้ทุกอย่าง เวลานี้คุณทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในตอนที่พูดคุยดีๆกัน ถ้าเขารู้อะ เขาก็รู้อยู่แล้วเนาะ เพราะคุณคุยกัน เขารู้ว่าเขาก็จะจำได้ว่าเวลานี้คุณจะอ่านหนังสือ ดูหนัง กินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของคุณไป คนคนนี้เหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าบางทีอ่ะ เขามีความขี้น้อยใจด้วยเหมือนกันนะ คนของคุณน่ะ The Empress รู้ไหมว่าพลังงานที่เขากลับมาเนี่ย The Empress เป็นพลังงานที่โอเค คุณรู้สึกว่ามันจะเป็นเสียงเซนส์สัญชาตญาณเล็กๆ ที่ภายในของคุณอ่ะค่อนข้างปลอดโปร่ง แล้วก็คุณเหมือนแบบว่ารู้ คือคุณไม่ได้แน่ใจแบบเซนส์นั้นอ่ะ ไม่ได้บอกหรอก เฮ้ยว่าเขาจะกลับมา แต่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าพลังงานความรักอ่ะ มันอยู่รอบตัวคุณเลย ทั้งๆที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนกับเซนส์บางอย่างอ่ะ บอกคุณว่า มีสิ่งหนึ่งกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว การแต่งหน้า ทำผม ทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนคุณกลับมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น ทานอาหารที่มันเฮลตี้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวแบบดูแลกลับมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเองอะค่ะ เขาอะถามว่าตอนที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตอะ เขาไม่มีความสุขเลยนะ ตัวคุณน่ะ The Empress มีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้แบบภายในจิตใจของคุณจะโอเคยังรู้สึก เสียใจอยู่แย่อยู่แต่คุณแบบเหมือนกับคนที่แบบใช้ชีวิตปกติไม่ได้อะไรอะ แต่ตัวเขาอะถามว่าแปดนะเขา มีเรื่องทุกข์ใจที่เมื่อก่อน เขามีคุณคอยรับฟัง มีคุณคอย ให้กำลังใจ มีคนคอยให้กำลังใจ แล้วก็ พอตอนนี้เหมือนไม่รู้จะพูดเรื่องที่ตัวเองเหนื่อย ไม่รู้ที่จะพูดเรื่องที่ตัวเองท้อแท้ยังไง 5 ดาบ The Moon จะบอกว่า ภาพความทรงจำของคุณน่ะ มันจะเป็นช่วงที่ ทำไมคุณเป็นฝ่ายผิดมากขนาดนั้นเลยหรอ อะไรอย่างเงี้ย The Moon The Moon มันเป็นความเศร้า ความเสียใจ ความจมดิ่ง ถ้าตอนนี้คุณเห็นว่า เฮ้ย เขาก็ใช้ชีวิตปกติอะ The Moon จะเป็นช่วงที่ อ่ะ ตัวเขาอยู่คนเดียว หรือตอนกลางคืนเหมือนเขาแบบ ความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าเขาอยากไปต่อไหม เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับคนที่ยังไม่ ยัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพูดว่า ยังไม่อยากเคลียร์ แต่อยากไปต่อพอนึกออกใช่ปะ เดี๋ยวนะ ขอดู The High Pin ในฝั่งคุณ คือคุณก็ยังเป็นความสุขของเขาอะ ยัง เป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาอะ แต่เขาอะไม่มั่นใจว่า เขากลับมาแล้วเนี่ย เขาจะเสียฟอร์ม เสียหน้าไหม หรือแม้กระทั่งแบบ เขาจะทำในสิ่งที่ คุณต้องการได้หรือเปล่า เพราะเขาก็รู้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ คุณเองก็ยังเป็นคนที่เติมเต็มให้กับเขาแม้กระทั่งในตอนนี้นะคะ 6 ดาบ ตอนคุณ move on ออกมา มันยากมากนะ แต่พอ คุณจะมีเคืองๆอยู่หน่อยอะตอนคุณ move on ออกมาคือมันยากมาก แต่เขาคิดที่จะกลับมาก็คือคิดที่จะกลับมาตามอำเภอใจอะคุณจะรับรู้ถึงพลังงานที่เขาแบบลุยเข้าหาคุณเลยนะ ซึ่งถามว่าบางคนนะคะก็โอเค ก็พร้อมที่จะให้อภัยไพ่สองไม้เท้านะ แต่ในใจคุณอะลึกๆจะมีในเรื่องของเขาจะเป็นแบบเดิมอีกไหม จะทะเลาะกันเรื่องเดิมอีกไหม ประมาณนี้ เพราะว่าตัวเขาอะเหมือนกับ ราชาถือไม้เท้าอะค่ะ การทำตัวเป็นคนรักที่ดีไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ เหมือนจะดูมีความเป็นผู้นำ ให้กับในเรื่องของความรักอะค่ะ มากยิ่งขึ้น เด็กถือไม้เท้า ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะเขาอะอาจจะเคย เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเชื่อใจ ทีเนี้ยในการกลับมาครั้งเนี้ย ตัวเขาอะเหมือนตัดสินใจได้แล้วนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วว่าเขาก็คาดหวังเหมือนกันว่าในอนาคต ชีวิตของเขาอะ เขายังอยากมีคุณอยู่ ซึ่งถามว่าคนคนนี้ บางทีอะค่ะ ก็แบบไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากเสียฟอร์ม ไม่อยากเป็นฝ่ายผิด สิ่งที่เขาได้พูดได้ทำ อยากเขาเหมือนมีความ ละอายแก่ใจนะ แล้วก็ทำไมเขาถึงไม่อยากปรับความเข้าใจรู้ปะ เพราะว่าเขากลัวในเรื่องของการทะเลาะกันอีกรอบ เขาก็อย่างที่บอกอะค่ะ อีโก้เขาก็สูง ทิฐิอัตตาเขาก็สูง ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ คุณเองอะ คุณจะ สัมผัสได้นะว่า เขาเปลี่ยนไป แต่ทีเนี้ยใจของคุณอะจะออกแนวกล้าๆกลัวๆมากกว่าว่าแบบ มันจะเป็นแบบเดิมไหม อีกอย่างหนึ่งอะ ตัวคุณเองอะ พอคุณได้เริ่มกลับมาแบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกโอเคขึ้นกับการใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยค่ะ ตัวเขาอะในการกลับมาจะบอกว่าเขา คิดได้ เขาคิดได้ แล้วก็ คือไม่ได้มีใครมาบอก ไม่ได้แบบตัวคุณไม่ได้คิดได้เพราะคำพูดคุณหรืออะไรด้วยนะ คือเขาคิดได้ด้วยตัวเขาเอง ซึ่งตรงเนี้ยมันดีมากๆ ถ้าเกิดใครคนนึงทำผิดต่อเราแล้วเขาคิดได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าไพ่ The Hermit เนี่ยเขา บางเคสก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางทีแบบละเลย จากเคยหวานแหววก็กลายเป็นจืดชืด หรือแบบ เคยทำผิด สัญญาแล้วทำไม่ได้ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ตัวเขาเองอะค่ะ ถามว่าคนคนนี้เหมือนคนที่ ถ้าเกิดตอนนี้อย่างที่บอกไป คุณมองว่าเขาใช้ชีวิตปกติ แต่ภายในใจ The Hermit ค่อนข้างเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองมากๆ โดยเฉพาะด้านที่อ่อนแอ เพราะเขาไม่อยากให้ใครแบบมาสงสารอะ หรือมาแบบปลอบเห็นอกเห็นใจอะไรอย่างเงี้ย สองถ้วย สองถ้วย เอาจริงๆแล้วอะ ตัวคุณเองก็น่าจะยังรักเขาอยู่นะ เขาอะจะพยายามแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะสองถ้วยคือการให้และการรับ คุณอะจะได้รับ เขาเรียกว่าคุณจะได้รู้สึกถึงสิ่งต่างๆที่เขาทำให้การเยียวยาการคืนดี ซึ่งเขาอะทำทั้งๆที่เขารู้ว่าคุณน่ะตั้งกำแพงใส่เขา พอนึกออกใช่ไหมคะ เก้าถ้วยเนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายได้รับจริงๆนะ เขาว่าเคยแบบว่าในช่วงที่ หันหลังไปจากคุณน่ะ ก็เคยไปใช้ชีวิตอะไรของเขา แล้วเขาก็เหมือนกับคนที่ได้เรียนรู้ อีกในนึงอ่ะ เขาเริ่มพอคุณนิ่งมากๆอะค่ะ คุณนิ่งแบบนิ่งจนน่ากลัว แล้วเขาเหมือนกับแบบเฮ้ยหรือคุณจะ ตัดเขาแล้วจริงๆ หรือคุณจะแบบว่าตัดเขาได้แล้วจริงๆ แล้วก็แบบมาตามกลับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย บางสิ่งบางอย่างมันยังติดค้างอยู่ในใจทั้งคนทั้งคู่อะเนาะ แล้วก็ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้เคลียร์ แต่ว่าถามว่าในใจเขาอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ ตอนนี้เองเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อ การรู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณได้พูดอะไรบางอย่าง บางทีตัวเราก็เป็นฝ่ายผิดใช่ไหม หรือพูดกลับอะไรไปอะ คำพูดนั้นหรือการกระทำนั้นน่ะ ก็ยังฝังอยู่ในความคิดเขา อะไรที่มันเป็น ด้านลบอะค่ะ เด็กถือเหรียญ เจ็ดไม้เท้า เขาว่าจะพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รับรู้นะ The Emperor ความสัมพันธ์นี้เหมือนมีในเรื่องของบททดสอบในเรื่องของการแยกจากเพื่อต่างคนต่างได้เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะ มาดู แล้วเวลาเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ สี่เหรียญ เจ็ดดาบ The Devil จะบอกว่าสิ่งที่เขาคิดอะ เหมือน The Devil เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรที่มันเป็นด้านลบด้วย แล้วก็อีกในหนึ่งอะเป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเขาอะค่อนข้างที่จะเหมือนมาแอบดูแอบส่องมีการหึงหวงคุณหนักมากๆมากๆเลยอะ เหมือนอยากที่จะกลับมาแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากเป็นฝ่ายผิดในตอนเนี้ย มาดูแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หนึ่งไม้เท้า เขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่เลยนะ คือถ้าได้พูดคุยกันน่ะ สามเหรียญ ถ้าได้พูดคุยกันน่ะ เดี๋ยวก็ได้คืนดีกัน คือแบบจะทะเลาะจะโกรธจะเกลียดจะอะไรกันขนาดไหน เดี๋ยวก็ได้คืนดีกันอยู่ดีนะคะ เพียงแค่ตอนนี้ต่างคนก็ต่างต้องมาเยียวยาตัวเองกันก่อน เอาจริงๆแล้วอะ ไม่มีใครสบายใจในความสัมพันธ์เนี้ยทั้งคู่เลยนะคะ ในตอนเนี้ย แต่ตัวเขาเองอะคุณทำแบบตัวเขาก็ได้ ในตอนเนี้ยก็กลับมาฟื้นฟู เพราะ The Star คือฟื้นฟูจิตใจของตัวเองก่อน ยังไม่ต้องพูดถึง ยังไม่ต้องนึกถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอะ ปาฏิหาริย์ความโชคดีจะเกิดขึ้นเองนะคะ ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ